ครับ มื้อนี้ เสียไปเอาผึ้ง เข้ากล่องครับ ฝนตก อันนี้เป็น กล่องที่สั่งมาครับ กล่องที่สั่งมาครับมี กล่อง นี่ครับ กล่องในมาตรฐานเลยครับ สิบมีค้อนแถมมาสิบค้อน มาสร้างลวดมาใส่ครับเพื่อที่เอ่อ ใส่ ติดทางผึ้งนะครับ ครับ ผมเพื่อไปสี่ค้อนครับที่ใส่ลวด ก็ดีครับกล้อง อันนี้กล้องมาตรฐานครับ ครับมีสั่งนี่ครับสโมก คือว่าเครื่องพ่นควันนะครับสโมกครับ แปรงขนม้าครับนี่ที่สั่งมา ครับ ปัดผึ้งครับ มีกิ๊บครับ กิ๊บขังน้ำพยาครับกิ๊บหนีบน้ำพยาครับ เดี๋ยวฝนตก อันนี้ก็สั่งมาเพื่อไว้ครับนี่ ฟีโรโมนครับสเปรย์ มี นี่ก็ สีผึ้งครับ หรือว่า สีผึ้งนะครับไว้ท่าท่าท่าน้ำมันนี่ครับ ก็มี ชุดกันผึ้งครับครึ่งตัวลายลายพรางครับ นี่ครับ มี แล้วก็มีหมวกนี่ครับมีหมวก นะครับ ถุงมือ ถุงมือ ครับกล่องเลี้ยงผึ้งมีฝา มีตะแกรงเปิดดูครับโอ้โอ้โอ้ลงไปแล้ว นี่ครับ มาตรฐานเลยครับ สิบค้อนนะครับ ค้อนนี้ผมเอาใส่ลวดไว้ ไปสี่ค้อน แล้วก็ทำดัมมี่ไว้เพราะว่าที่ไปเจอไว้น่าจะผึ้งรังน่าจะรังเล็กนะครับ เราต้องผ่าผ่าขอนไม้ครับถึงจะ อุปกรณ์ก็ครบแล้วครับ เราก็จะเตรียมตัว ไป เอาผึ้งกันเข้า รังดูครับ
เขาเลยนะเจ้ามองไฟมันนี่
ว่าเป็นยังฟันนี่แหละเอาลงเลย มองเก้านี่แหละ ตอนแรกนึกว่ามันหนีไปแล้วครับพอลงเอาเลื่อยปาด จังเห็น แม่นบินออกมาครับ นี่กำลัง สิเปิดโพงครับ เปิดโพงเบิง ต้นมะโก นี่ครับ
มีที่หังมันนะ
มีหอดไข่กับแก่บ่นะว่า
เตี้ย มีที่หังมันเจ็บหลายสั้น
เออเออเออเห็น
ฮะ พี่ก็มี
มีหอดไข่กับแก่
ทั้งพี่ก็มีหังมันนะ จิ้งออกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จิ้งนั่นนี่ไปนี่มั้ง
นี่ครับปาดปาดปาดนี่นี่มีซองแถบโอ้มัน เนียนขึ้นหน่อยถึง อยู่จังไหนอยู่น้ำกับแก่กับแก่บ่กินบ่
อันไหนมันหลาย มันพาเครื่องหังได้เลย
นี่เลยเออ ทางนี้ได้อยู่ทางนี้ได้อยู่ โอเคโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ดสั้นเจ็ด
มา เดี๋ยวจะเอามาก่อนก็ได้
เดี๋ยวมาก่อน
มันสิห้างแล้วเนี่ย
มันดู เดี๋ยวแม่น้อยเดี๋ยวเรา เดี๋ยวนี้ บ่น่าควร
มันมีลูกมันแต่มันมีห้างเลยเนี่ย
นั่นด้วย
มันอยู่โดน นี่ว่าใครกับเกีย
อืม
เมียนคือบ่อยู่กับเกียกัน
บ่มีแม่เลยคนก็ได้ มีน้ำอยู่
วิ่งนักยาว
เบิ่งยากอยู่ น้ำวางไว้มันเป็น
วิ่งนักยาว
เบิดนะ
อืม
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 นี่ก็บ่ได้เอามา นี่แหละมันอยู่ตรงติ อยู่ตรงกับสลู
ไม่เห็นไหม เห็นไหมวะ ที่เป็นนักยาว เห็นไหม เห็นปะ
หาถุงยางมาเคี่ยวเคี่ยวใส่แล้วก็เทใส่นะ เออ เออ เก็บบ่เข้า มันใส่เวลาดู เอาโค้งดีกว่า